กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพทุกท่านนะคะ พ้อกันมื้อนี้เฮาก็สิมาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวในแวดวงหมอลำคือเก่านะคะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็เรียกว่าเป็นที่ฮือฮานะคะ เมื่อครูเต้ยอภิวัฒน์ได้เปิดโตน้องตั้งใจลูกสาววัย1ขวบ พร้อมกับภรรยาของเพิ่นนะคะ ร่ำไห้หลังเคยเกิดดราม่าหนัก ซึ่งทางด้านภรรยานะคะ เพิ่นก็ร่ำไห้นะคะ ขอบคุณแฟนๆ ที่ให้โอกาสนะคะ หลังเคยเกิดดราม่าเมื่อหลายปีก่อน ปมแฟนเก่านะคะพี่น้อง สำหรับครูเต้ยอภิวัฒน์นี่เป็นนักร้องหนุ่มชื่อดัง เจ้าของผลงานเพลงดัง ทำเอาฮือฮาล่าสุดในงานมีตติ้งเมื่อคืนวันที่ 15 กันยาที่ผ่านมานะคะพี่น้อง กับการเปิดตัวลูกสาวน้องตั้งใจวัย1ขวบพี่น้อง ท่ามกลางแฟนคลับ ซึ่งครูเต้ยนะคะเพิ่นได้ประกาศกลางงานมีตติ้งวันเกิดลูกสาว พร้อมกับภรรยาของเพิ่นนั่นก็คือน้องขนมศศิกานต์นะคะ น้ำตาไหลขึ้นเวทีนะคะสร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากพี่น้อง สำหรับครูเต้ยนะคะน้ำตาไหลเปิดใจบนเวทีว่า อยากบอกให้ทุกคนรับรู้ ผมสัญญากับเขาว่าถ้าเขาครบ1ขวบ ผมจะบอกทุกคน อยากฝากทุกคนช่วยเอ็นดู รักน้องเหมือนที่รักผม น้องชื่อน้องตั้งใจครับนะคะทางด้านน้องขนมภรรยาของเพิ่นนะคะก็ร่ำไห้กล่าวว่าขอโทษทุกอย่างที่ผ่านมา อยากขอบคุณมาก หนูกลัวมาก เพราะหนูรู้สึกว่าหนูเป็นต้นเหตุของความรู้สึกที่มันไม่ดี กลัวหนูจะเป็นอีกนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสหนูได้มารู้จักกันใหม่ ที่มาอยู่ตรงนี้ไม่ได้อยากจะบอกอะไร แค่อยากทำหน้าที่แม่คนหนึ่งเท่านั้น เพราะหนูรักเขาตั้งใจให้เขาเกิดมาจริงๆ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็บ่มีผู้ใดรู้เลยว่าครูเต้ยอภิวัฒน์นะคะเพิ่นได้มีภรรยาแล้วก็มีลูกสาวนะคะล่าสุดเนาะค่ะครูเต้ยเพิ่นก็ได้โพสต์ภาพลูกสาวลงบน Facebook เปิดตัวนะคะน้องตั้งใจพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า เธอคือลมหายใจ เธอคือที่สุดของชีวิต รักมากที่สุดครับลูกสาวนะคะ ซึ่งขนมศศิกานต์เพิ่นเป็นดาวมหาวิทยาลัยศรีปทุมด้วยพี่น้องนะคะภรรยาของครูเต้ยซึ่งเคยเกิดประเด็นดราม่าเมื่อปี 2563 นะคะปมแฟนเก่าครูเต้ยจนว่าเป็นข่าวใหญ่มาแล้วเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากที่ครูเต้ยเพิ่นได้เปิดโตภรรยาและก็ลูกสาวของเพิ่นนะคะวัยกำลังน่ารักนะคะ ก็มีคนเข้ามาแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากนะคะอย่างเช่นว่ามีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะได้เข้ามาแสดงความยินดี พร้อมกับเป็นกำลังใจให้กับ น้องขนมนะคะภรรยาของเพิ่นในฐานะคนเป็นแม่ ที่ต้องต่อสู้กับอะไรมามากมาย โดยมีการระบุข้อความดังกล่าวว่า สุขสันต์วันเกิดน้องตั้งใจ ยินดีกับพี่เต้ยและขนม #น้องตั้งใจ #สาวน้อยวัย1ขวบนะคะ เราไม่ได้รู้สึกตกใจอะไร แต่ก็ไม่มีใครเคยรู้มาก่อน เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากสำหรับแฟนคลับอย่างเรานะคะ เหนือสิ่งอื่นใดสงสารแม่กับน้องมาก แม่อุ้มท้อง 9 เดือน จนน้อง1ขวบ เป็นเวลาเกือบ2 ปีที่เขาต้องเก็บตัว รอโอกาส รอเวลานี้ ต่อไปหนูก็จะได้เที่ยวกับพ่อ เดินห้างกับพ่อ นั่งทานข้าวกับพ่อ แบบที่ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะ มันละเอียดอ่อนมากเรื่องนี้ งานมิทติ้งครั้งนี้จึงถูกจัดขึ้น พี่เต้ยพูดคำว่ามาเจอกันอีกนะ ขอบคุณที่มาครับ ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้ด้วยกัน #คนสำคัญ #อบอุ่นหัวใจ #ยินดีด้วยนะคะ #ฉันไห้ถ่ายคลิปบ่ไหวเลย ในส่วนของครูเต้ยนะคะเพิ่นก็ได้ออกมาเว้าว่า ต้องขอโทษที่พ่อไม่มีความกล้านะคะบ่มีความกล้าที่สิเปิดเผยลูกก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งต่อไปนะคะเราจะได้ใช้ชีวิตแบบปกตินะคะพาลูกออกไปเดินห้างพาลูกออกไปกินข้าวข้างนอก ใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วๆไปนะคะ ในส่วนของครูเต้ยอภิวัฒน์นะคะเพิ่นเป็นนักร้องหนุ่มหล่อขวัญใจลูกทุ่งอินดี้อีสานนะคะเจ้าของเพลงฮิตหลายร้อยล้านวิว อย่างเพลงอยู่บ่ได้ถ้าอ้ายหน้าใหม่และก็อีหล่าเอ๋ยนะคะ ในส่วนของประวัติครูเต้ยอภิวัฒน์นะคะ ครูเต้ยอภิวัฒน์ชื่อจริง อภิวัฒน์บุญอเนก ชื่อเล่นเต้ยนะคะ เกิดเมื่อวันที่ 23 กันยายน 2536 นะคะ ที่อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี เคยเรียนชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนเขมราฐพิทยาคม จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัย ราชภัฏมหาสารคาม ซึ่งปัจจุบันเพิ่นก็มีอาชีพหลักของเพิ่นก็คือเป็นครูนะคะ สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ประจำภาควิชาศิลปศึกษา ดนตรี และนาฏศิลป์ ที่โรงเรียนบ้านกุดธาตุอำเภอหนองนาคำ จังหวัดขอนแก่นนะคะพี่น้อง ครูเต้ยอภิวัฒน์นะคะฉายแววการเป็นนักร้องมาตั้งแต่สมัยเพิ่นเรียนหนังสือ จนว่าได้เป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัย เข้าร่วมการประกวดร้องเพลงในงานกีฬาของภาคอีสานนะคะ และก็สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศมาได้นะคะพี่น้อง ปัจจุบันถึงแม้ว่าเพิ่นสิเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงนะคะ แต่ว่าครูเต้ยอภิวัฒน์เพิ่นก็บ่เคยคิดสิถิ่มอาชีพครู และก็พร้อมจะทำทั้งงานประจำและก็งานร้องเพลงที่เขารักอย่างเต็มที่นะคะ ครูเต้ยอภิวัฒน์นะคะกับเส้นทางสายบันเทิง ครูเต้ยอภิวัฒน์เป็นคนที่ชอบการร้องเพลงนะคะจึงเริ่มด้วยการทำเพลงลงบน YouTube นะคะซึ่งแต่ละเพลงที่เขาร้องก็มียอดวิวสูงเกือบทุกเพลงนะคะ จนว่าครูเต้ยได้มีโอกาสเป็นนักร้องแบบเต็มตัว และก็เพลงที่ปล่อยออกมาก็ฮิตติดชาร์ตเพลงลูกทุ่ง เป็นอันดับต้นๆ เกือบทุกเพลงคือกันพี่น้อง ส่วนเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับครูเต้ยได้แก่ เพลงอยู่บ่ได้ เพลงถาอายหนาไม้และกะอีหลาเอ๋ยนะคะ ซึ่งต่อมาครูเต้ยเพิ่นก็ได้มีโอกาสแสดงภาพยนตร์เรื่องมนต์รักดอกผักบุ้งนะคะ เลิกคุยทั้งอำเภอ และกะส้มปลาน้อย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานดีๆที่เข้ามาในชีวิต และกะครูเต้ยกะเฮ็ดได้ดีบ่แพ้งานอื่นๆนะคะ ในส่วนของงานแสดง ซึ่งนับว่าครูเต้ยเป็นตัวอย่างที่ดีของวัยรุ่นยุคใหม่ในเรื่องของการเฮ็ดงานนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะกี่หน้าที่ที่เขาได้รับเขาก็ทำมันออกมาได้ดีไม่แพ้กัน สำหรับผู้ใดที่อยากติดตามผลงานของครูเต้ยนะคะก็สามารถติดตามได้ตามช่องทางต่างๆนะคะบ่ว่าสิเป็น Facebook นะคะเต้ยอภิวัฒน์บุญอเนกนะคะพี่น้อง ซึ่งก็เรียกว่าเป็นนักร้องหนุ่มนะคะเป็นนักร้องหนุ่มสายลูกทุ่งอินดี้นะคะพี่น้องที่มีคนติดตามมากถึง 1.5 ล้านคนนะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะครูเต้ยเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ใน Facebook ของเพิ่นนะคะว่า ขอบพระคุณทุกคำอวยพรที่มีให้น้องตั้งใจด้วยนะครับนะคะ ที่ผ่านมาพ่อทำให้หนูไม่ได้ใช้ชีวิตแบบคนปกติ ต่อไปนี้เราจะได้ออกไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆนะลูกนะคะ พ่อขอโทษนะครับ ที่ผ่านมาพ่อไม่เข้มแข็งพอนะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะหลังจากที่เพิ่นได้เปิดโตภรรยาและก็ลูกสาวของเพิ่นนะคะ ครูเต้ยเพิ่นก็ได้บอกนะคะว่า มีงานติดต่อคุณแม่คุณลูกรัวๆนะคะ ส่วนคุณพ่อโบเบเหมือนเดิมครับ รักเราไม่เท่ากัน ไหนบอกว่ารักเรารักเรา พอเจอเจ้าตัวเล็กก็ลืมกันเลย ใจร้ายมากพี่ๆ FC บ้านนี้นะคะ แต่ก่อนมีของฝากเรานะ ทุกวันนี้มีแต่ของน้องตั้งใจนะคะ ก็เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักนะคะ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักของครอบครัวครูเต้ยอภิวัฒน์นะคะ พ่อแม่ลูกต่อไปนี่กะไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เฮาได้นำเสนอในมื้อนี้นะคะไว้พ้อกันคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้แอดขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ